ขอบคุณพระเจ้าสำหรับในเช้าวันนี้นะคะที่จะมีโอกาสได้นำพระวจนะของพระเจ้านะคะ ได้มาศึกษาเรียนรู้ในการใช้ชีวิตผ่านพระคำของพระเจ้าด้วยกัน เพื่อเป็นแนวทางเป็นข้อคิดในการใช้ชีวิต และก็เป็นสิ่งที่จะหนุนใจซึ่งกันและกันในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะ เราจะศึกษาพระวจนะของพระเจ้าจากพระธรรมมัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 8 ด้วยกันนะคะ เมื่อพบแล้วนะคะเราจะอ่านด้วยกันนะคะ เมื่อพระองค์ประทับบนภูเขามะกอกเทศ พวกสาวกมาเฝ้าพระองค์ส่วนตัวกราบทูลว่า ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทราบว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะบังเกิดขึ้นเมื่อไหร่
สิ่งไรเป็นหมายสำคัญว่าพระองค์จะเสด็จมาและวาระสุดท้ายของโลกนี้ เมื่อพระ
เย
ซูตรัสตอบเขาว่า ระวังให้ดี อย่าให้ผู้ใดล่อลวงท่านให้หลง ด้วยว่าจะมีหลายคนมาต่างอ้างนามของเรากล่าวว่า เราเป็นพระคริสต์เขาจะล่อลวงคนเป็นอันมากให้หลงไป ท่านทั้งหลายจะได้ยินถึงเรื่องสงครามและข่าวลือเรื่องสงคราม คอยระวังอย่าตื่นตระหนกเลย ด้วยว่าบรรดาสิ่งเหล่านี้จำต้องบังเกิดขึ้นแต่ที่สุดปลายยังไม่มาถึง
เพราะประชาชาติจะลุกขึ้นต่อสู้ประชาชาติ ราชอาณาจักรต่อสู้ราชอาณาจักร ทั้งจะเกิดการกันดารอาหารและโรคระบาดอย่างร้ายแรง และแผ่นดินไหวในที่ต่างๆเหตุการณ์ทั้งปวงนี้เป็นขั้นแรกแห่งความทุกข์ลำบากนะคะ ก็ในเช้าวันนี้นะคะจะนำพระวจนะของพระเจ้านะคะที่เราจะศึกษาความจริงนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์โรคระบาดในขณะนี้เพื่อเราจะสามารถรับมือกับโรคระบาดด้วยหัวใจที่แข็งแกร่ง นะคะเพราะแท้ที่จริงแล้วในพระวจนะของพระเจ้าได้บอกและเตือนเราหนุนใจเราล่วงหน้าไว้แล้ว ดังนั้นในวันนี้จึงให้หัวข้อนะคะ ยอมยกกำลังสองนะคะเราจะเรียนรู้ด้วยกันนะคะยอมยกกำลังสองนะคะเรามาดูยอมที่หนึ่งนะคะยอมที่หนึ่ง จากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้นะคะ ยอมที่หนึ่งนะคะ ยอมรับ เราจะต้องยอมรับนะคะประการแรกยอมรับอะไรยอมรับคำตรัสของพระเยซูคริสต์นะคะยอมรับคำตรัสของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ในช่วงเวลานั้นเป็นช่วงที่พระเยซูคริสต์กับเหล่าสาวกของพระองค์มีการสนทนากัน ว่า หลังจากนี้ไปพระองค์จะเสด็จ สู่สวรรค์และหลังจากนั้นพระองค์จะเสด็จกลับมา อีก และสาวกก็ถามพระเยซูคริสต์ว่า เราจะรู้ได้อย่างไรว่าพระองค์จะกลับมาอะไรเป็นหมายสำคัญในข้อที่3นะคะที่เราอ่านไปสักครู่ อะไรเป็นหมายสำคัญ ว่าพระองค์จะเสด็จมาในวาระสุดท้าย นั้นพระเยซูจึงตอบนะคะในข้อที่6 7นะคะบอกว่าท่านทั้งหลายจะได้ยินนะคะท่านทั้งหลายจะได้ยิน สิ่งเหล่านี้ จะต้องบังเกิดขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้จะต้องบังเกิดขึ้นแน่นอนก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาด้วยว่าบรรดาสิ่งเหล่านี้ จำต้องบังเกิดขึ้น มีอะไรบ้างที่ จะมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่ต้องเกิดขึ้นพระเยซูก็ได้พูดสิ่งเหล่านี้กับเหล่าสาวกของพระองค์ว่าบรรดาประชาชาติจะลุกขึ้นต่อสู้กัน ราชอาณาจักรต่อราชอาณาจักรต่อสู้กัน จะเกิดกันดารอาหาร เกิดโรคระบาดอย่างร้ายแรง และเกิดแผ่นดินไหวในที่ต่างๆนี่จะเป็นหมายสำคัญว่าก่อนที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สอง จะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น เมื่อเราดูจาก สไลด์นี้พี่น้องได้เห็นว่า เราอาจจะสามารถเช็คได้ว่าในปัจจุบันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วในสไลด์เหล่านี้ เราเห็นอาณาจักรต่างๆต่อสู้กันหรือยัง เราเห็นสงครามเกิดขึ้นหรือยัง เชื่อว่าพี่น้องมีคำตอบอยู่ในใจอยู่แล้ว มีการต่อสู้ระหว่างราชอาณาจักรต่อราชอาณาจักรมีการต่อสู้สงครามกันระหว่างประชาชาติต่อประชาชาติ เกิดกันดารอาหารที่ประเทศไหนที่กำลังขาดแคลนเกิดความยากลำบากในเรื่องของอาหาร มีเด็กๆล้มตายเสียชีวิตอยู่ข้างถนนเพราะขาดแคลนอาหารที่จะทาน มีโรคระบาดอย่างร้ายแรงเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ก็มีโอกาสได้คุยกับจารินดาในระหว่างที่เตรียมคำเทศนานี้ว่า เอ๊ะ โรคระบาดที่เกิดขึ้นกับเราในเวลานี้ถือว่าร้ายแรงหรือยัง พี่น้องคิดว่าร้ายแรงหรือยังคะ สมัยก่อนที่โรคซาร์เกิดขึ้นมีผลกระทบกับเรามากน้อยแค่ไหน ไข้หวัดสเปนเกิดขึ้นมีผลกระทบอย่างไรต่อสังคมโลก โรคระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลกในเวลานี้ เป็นเหมือนกับโรคระบาดที่กำลังเกิดขึ้นในเวลานี้หรือเปล่า เราถือว่ามันร้ายแรงหรือยัง โรคระบาดโคโรนาไวรัสในเวลานี้ที่เกิดขึ้นร้ายแรงหรือยังเป็นคำถามที่เราเองก็ต้องถามว่า เกิดไปทุกหย่อมหญ้า ไม่เลือกว่าเป็นเด็ก หรือผู้ใหญ่คนร่ำรวยคนยากจนทุกสถานที่ทุกประเทศทุก ตำบลอำเภอจุดเล็กๆน้อยๆโรคนี้ก็เข้าไปถึงโดยที่ไม่เลือกเลย สำหรับตัวเองแล้วมองว่า มันเป็นโรคที่ร้ายแรง และก็ยังไม่สามารถที่จะหยุดมันได้ด้วย แม้เราจะฉีดวัคซีนเข็มที่3แล้ว เราก็ไม่อาจที่จะหยุดเชื้อ โคโรนาไวรัสนี้ได้ มันก็ยังเดินอยู่ ดำเนินของมันอยู่ไปเรื่อยๆนั้นเราขอบคุณพระเจ้า เวลานี้เราได้เข้าใจถึงสิ่งที่ ในพระคัมภีร์บอก เกิดแผ่นดินไหวในที่ต่างๆเหตุการณ์เหล่านี้เกิดมาหมดแล้ว5ประการที่พระคัมภีร์พระเยซูคริสต์ได้ยกมาบอกกับเหล่าสาวกว่านี่จะเป็นหมายสำคัญว่าก่อนถึงยุคที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมารอบที่2นั้นจะมีเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น และนี่ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ ให้เราสังเกตเหตุการณ์เหล่านี้บนโลกใบนี้ว่าพระเจ้าพระเยซูคริสต์ไม่ใช่เตือนแค่เหล่าสาวกของพระองค์เท่านั้น แต่มาถึงเราในวันนี้ด้วยว่าให้เราตระหนักนะคะ ตระหนัก คอยระวัง อย่าตื่น ตระหนักตระหนกเลย เหตุการณ์เหล่านี้กำลังจะเกิดขึ้น แม้ว่ากำลังจะเกิดขึ้นอยู่แต่ให้เรามั่นใจว่าทุกสถานการณ์นั้นอยู่ในการครอบครองของพระเจ้านะคะ พระเจ้าอนุญาตให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นพระเจ้ามีแผนการที่ดีผ่านพระวจนะของพระเจ้านะคะยอมรับแรกคือยอมรับในสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกเราพระเยซูคริสต์ทรงตรัสสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสกับเหล่าสาวกพระองค์ก็ตรัสกับเราเช่นเดียวกันในเช้าวันนี้นะคะว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะบังเกิดขึ้น จำต้องบังเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะยอมรับที่สองนะคะ ยอมรับที่สองก็คือในทุกๆเหตุการณ์มีวาระนะคะในทุกๆเหตุการณ์มีวาระทุกเหตุการณ์บนโลกใบนี้มีวาระคำว่าวาระมีความหมายว่า เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่ง ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างยาวนาน ไม่ได้อยู่กับเรายาวจนเราหมดลมหายใจ ในที่สุดเหตุการณ์ต่างๆก็จะเลือนหายไปอาจจะวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อเรามีอายุที่ มากกว่านี้หรือว่าอีกไม่นานก็จะกลับมา เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวาระก็คือเป็นช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตขณะหนึ่งและก็เลือนหายไป นะคะ เราไม่รู้ว่า โรคระบาดที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้จะอยู่กับเรายาวนานสักแค่ไหน แต่เราเชื่อว่า พระเจ้าทรงครอบครองอยู่นะคะและพระองค์ก็จะดูแลชีวิตของเรานะคะ ในบางเหตุการณ์ก็ยังไม่มาถึงนะคะในพระธรรมมัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 6 นะคะบอกว่า ท่านทั้งหลายจะได้ยินเสียงเรื่องลือเรื่องสงครามและข่าวลือเรื่องสงครามคอยระวังอย่าตื่นตระหนกเลยด้วยว่าบรรดาสิ่งเหล่านี้จำต้องเกิดขึ้นแต่ที่สุดปลาย ยังมาไม่ถึง บางวาระ บางเหตุการณ์ก็ยังมาไม่ถึง ยังอยู่อีกยาวไกล เราไม่รู้จะเกิดเมื่อไหร่แต่แน่นอนสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกเรานี่คือความจริงและจะต้องเกิดอย่างแน่นอนนะคะให้เรายอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกเราไว้แล้ว ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นและยังมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องเกิดขึ้นนอกจากเรื่องโรคระบาดเรื่องสงคราม ที่เกิดขึ้นนี้จะเกิดกันดารอาหารจะเกิดการอดอยากจะเกิดภัยพิบัติมากมายเกิดขึ้นในพระวจนะของพระเจ้าได้บอกเราให้เราเข้าใจนะคะ ในหนังสือปัญญาจารย์นะคะบทที่1บทที่3ข้อที่1บอกว่ามีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่งและมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างที่อยู่ภายใต้ฟ้าสวรรค์นะคะ มีอีกหลายเรื่องราว มีวาระต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะ ในปัญญาจารย์บทที่3นะคะเป็นต้นไปบอกว่ามีวาระเกิดแล้วก็มีวาระตายมีวาระปลูกมีวาระ ถอนสิ่งที่ปลูกทิ้งมีวาระฆ่าและวาระรักษาให้หาย มีวาระลื้อทลายลงและวาระก่อสร้างขึ้น มีวาระร้องไห้ และวาระหัวเราะ มีวาระไว้ทุกข์และวาระเต้นรำ มีวาระโยนหินทิ้งและวาระเก็บรวบรวมหิน มีวาระสวมกอดและวาระงดเว้นการสวมกอดมีวาระแสวงหาและวาระทำหาย มีวาระเก็บรักษาไว้และวาระโยนทิ้งไป มีวาระฉีกขาดและวาระเย็บ วาระนิ่งเงียบและวาระพูดมีวาระรักและวาระเกียรติ วาระสงครามและวาระสันติ มีวาระเกิดขึ้นเป็นช่วงๆผ่านเข้ามาในชีวิตของเรา ในพระธรรมปัญญาจารย์นี้นะคะผู้เขียนคือกษัตริย์โซโลมอน เป็นผู้ประพันธ์ในฐานะที่เป็นกษัตริย์ ตั้งแต่ วัยเด็ก เขาได้ใช้ชีวิต อย่างคุ้มค่า จนมาถึงเข้าสู่วัยชรา ในมุมมองของ กษัตริย์โซโลมอนเห็นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ ไม่มีอะไรใหม่ภายใต้ดวงอาทิตย์ สิ่งทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมาในช่วงชีวิตของท่าน ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นมาแล้ว มันผ่านมาแล้ว และมันก็วนเหมือนวัฏจักรเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ มีคนกล่าวว่าการเวลาไม่ได้รักษาทุกสิ่ง แต่การยอมรับความจริงต่างหากที่จะช่วยรักษาทุกสิ่งได้ การเวลาไม่ได้รักษาทุกสิ่งแต่การยอมรับความจริงต่างหากจะช่วยรักษาทุกสิ่งได้ ถ้าเรายอมรับความจริงว่าเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้ เป็นสิ่งที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น และเรา ไว้วางใจในพระองค์ ไม่ต้องตื่นตระหนกนะคะตามสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงบอก ดูแลตัวเอง รักษาชีวิตของตัวเอง วางใจในพระเจ้านะคะ ยอมรับความจริงว่า ในที่สุดแล้ว โลกทั้งใบนี้ ก็ต้องเผชิญกับโรคระบาดนี้ เราไม่รู้ว่าวันนี้ เราได้สัมผัสและเรา มีประสบการณ์ในการเป็นหรือยัง หลายๆคนมีประสบการณ์ที่เผชิญกับ โรคระบาดนี้แล้ว ทุกคนรู้ว่า เหตุการณ์เหล่านั้นทำให้เขาเป็นอย่างไร ข้าพเจ้าเจอผู้ป่วยคนหนึ่ง เชื้อก็ได้ลงปอดไปนะคะเมื่อวานนี้ได้คุยกับเขาเขาบอกว่า ถึงแม้ว่าวันนี้เขาจะแข็งแรง กลับมาทำงานกลับมาใช้ชีวิตตามปกติแต่ปอดของเขาใช้งานเพียงได้เพียงแค่ 60% เท่านั้น ปอดสูญเสียไป 40% ดังนั้นชีวิตของเราเรากำลังเผชิญกับโรคระบาดที่เราไม่รู้ว่ามันจะหยุดได้เมื่อไหร่ แล้ววัคซีนที่เราฉีดไปจะมีผลในการที่จะหยุดโรคเหล่านั้นได้หรือไม่ นะคะ ก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเรานะคะ ยอที่สอง นะคะยอที่สองที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันก็คือ ยอมปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเรานะคะเราอยู่ในโลกใบนี้ แต่เปลี่ยนการใช้ชีวิตแบบวิถีใหม่ เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยที่เราจะปรับเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนความคุ้นชิน ในชีวิตประจำวันในกิจวัตรประจำวันของเรา แต่อย่างไรก็ตาม เราจะต้องปรับเปลี่ยนไม่ใช่เฉพาะเราสังคม ประเทศชาติโลกใบนี้ทุกคนจะต้องปรับเปลี่ยน สิ่งที่ จะต้องหาวิธีการเพื่อให้ตัวเองนั้นปลอดภัยควบคู่ไปกับการที่เราพยายามจะรักษาแล้วก็ฟื้นฟูศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจ ทางด้านธุรกิจ แล้วก็นำไปสู่การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นในด้านของเทคโนโลยีใหม่ๆการปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์ใหม่ๆ วิธีการจัดการบริหารใหม่ๆตลอดจนพฤติกรรมของการทำงาน เรา ได้ออกจากวิถีชีวิตที่เคยชินการใช้ชีวิตแบบสบายๆที่เคยชินมาแล้วตอนนี้เรากลับมาเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ เราออกจากบ้าน เราเริ่มจะชินกับการใส่แมส เราเริ่มจะชินกับการเว้นระยะห่างทางสังคมเราเริ่มชำนาญในการใช้ ระบบ เครื่องมือเทคโนโลยีต่างๆในการประชุม เราเริ่มชินกับการรับประทานอาหารในบ้านเพียงลำพัง พ่อค้าแม่ค้ายกตลาดมาไว้ ในสื่อออนไลน์ในโลกออนไลน์ ทำให้เราสนุกกับการช้อปปิ้ง มีธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้นมากมายสิ่งเหล่านี้กลายเป็นเรื่องปกติที่เราจะเริ่มคุ้นชิน และนี่คือวิถีชีวิตใหม่ แต่อย่างไรก็ตามนะคะพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวบทที่24ข้อที่6นะคะหนุนใจเราบอกว่า ให้เราคอยระวังอย่าตื่นตระหนกเลยนะคะอย่าตื่นตระหนก บางฉบับใช้คำว่าให้เราระวังให้ดี ถึงแม้ว่าชีวิตของเราจะต้องปรับเปลี่ยน บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของเราให้กลับมาเป็นเหมือนกับสิ่งที่มันเป็น วิถีชีวิตปกติของเราอาจจะทำให้เรารู้สึกว่า มีความวิตกกังวล มีความสับสน มีความกังวลใจ อย่างข้าพเจ้านะคะก็มีความกังวลใจนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่ที่ ร่างกายไม่แข็งแรง เมื่อเราอยู่ในโรงพยาบาลตั้งแต่วันที่ เรามีโอกาสได้ต้อนรับ ผู้ใช้บริการเข้ามาฉีดวัคซีนแล้วเราก็อยู่กับพวกเขา วันหนึ่ง200-300 คน เมื่อจบ โปรเจกต์นั้น ศาสนกิจเองก็ต้องเข้าชุมชนทุกวันศุกร์นะคะเพื่อที่เราจะไปมอบอาหารในโครงการส่งต่อความรักที่โรงพยาบาลได้จัดทำขึ้น ส่งไปยัง ชุมชนในเขตบางรัก15เขต เราจะทำทุกวันศุกร์นะคะดังนั้นทีมศาสนกิจก็จะมีโอกาสเข้าไปในชุมชนเพื่อที่จะมอบอาหารกล่องเหล่านี้ไปยังชุมชนเหล่านั้นในส่วนตัวแล้วเราเองก็ได้สัมผัสในชุมชนมีหลายคนที่ติดโควิดแล้วเราก็เข้าไปอยู่ใกล้ชิดนั้นขอพระเจ้าทรงปกป้องเราทุกคนในทีมศาสนกิจเองที่เราได้เข้าไปอยู่ในความเสี่ยงเหล่านั้นแต่เชื่ออย่างแน่นอนว่าพระเจ้าจะดูแลชีวิตของเรา และเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยข้าพเจ้าก็ไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะไม่ได้เข้าไป หาคุณพ่อคุณแม่นะคะมีใช้โทรศัพท์นะคะพูดคุยกันอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเองนะคะจะต้องระมัดระวังนะคะไม่ได้ตื่นตระหนกไม่ได้กลัวแต่ว่าเราจะต้องดูแลและระมัดระวังความปลอดภัยของครอบครัวของเราด้วยนะคะ เรารู้ว่าพระเจ้าทรงดูแลชีวิตของเรานะคะแล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าก็จะดูแลพี่น้องของเราทุกๆคนด้วยในขณะที่เรารับใช้พระเจ้านะคะ ในพระคัมภีร์นะคะได้บอกว่าหนุนใจเราว่าคอยระวังอย่าตื่นตระหนกเลยบางฉบับใช้คำว่าระวังให้ดีนะคะระวังให้ดีนะคะแต่ในที่สุดแล้วนะคะเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ ก็สิ่งที่เราปฏิบัติทุกๆวันทำทุกๆวันเชื่อฟังสิ่งที่สบค นะคะให้คำแนะนำ แล้วเราก็อยู่ในกรอบ ของ กฎเกณฑ์ต่างๆที่โรงพยาบาลนะคะได้วางไว้นะคะเราเชื่อว่าเราจะปลอดภัยอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านะคะ ในมหาลัยนะคะมหาลัยมหิดลนะคะคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะได้ให้คำแนะนำ เป็นแนวทางนะคะในการปฏิบัติ ในวิถีของโรคใหม่ไว้อย่างน่าสนใจนะคะบอกว่า12 ข้อเลยนะคะ12 ข้อเรามาดูกันนะคะว่าเขาแนะนำว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะที่เราจะดูแลตัวเองนะคะ สิ่งแรกเลยเราจะต้องดูแลสุขภาพของเราดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวดูแลคนรอบข้างของเรานะคะ แล้วก็ดูแลสังคมนะคะในการเรื่องของการปกป้องป้องกันการแพร่ระบาดของโรคนะคะหากคนใดคนหนึ่งนะคะมีไข้เราก็จะต้องดูแลเอาใจใส่เขานะคะสิ่งที่สองดูแลสุขอนามัยของเรานะคะออกจากบ้านใส่แมสใส่หน้ากาก อนามัยนะคะล้างมือไม่เข้าไปในที่ที่มีความเสี่ยงนะคะพกแอลกอฮอล์ทุกครั้งเมื่อเรามีโอกาสได้เข้าไปจับสิ่งใดก็ตามนะคะ3นะคะหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีความเสี่ยงในชุมชนแออัดต่างๆนะคะ4รักษาความสะอาดไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำอาบน้ำการกลับไปบ้านนะคะให้เราอาบน้ำก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนที่จะเข้าไปทำ กิจวัตรประจำวันภายในบ้านของเรานะคะกินอาหารและเลือกรับประทานอาหารที่สะอาดปลอดภัยปรุงสุกนะคะใช้ช้อนส้อมช้อนกลางเป็นของส่วนตัวนะคะ6นะคะออกกำลังกายนะคะการออกกำลังกายก็ง่ายนิดเดียวนะคะถึงแม้ว่าเราจะไปออกใน ในศูนย์ไม่ได้หรือในที่สาธารณะไม่ได้นะคะเราก็ใช้บันไดทางหนีไฟนะคะเพื่อที่จะ ลดการใช้ลิฟต์นะคะศาสนกิจก็ใช้นะคะใช้บันไดหนีไฟในการไปเยี่ยมคนไข้เราก็จะใช้ไม่ได้ใช้ลิฟต์นะคะซะส่วนใหญ่เดินนะคะเราก็จะช่วยให้เราออกกำลังกายได้นะคะ ร่างกายก็จะแข็งแรงนะคะเปลี่ยนวิธีการทำงานเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนการเดินทางใหม่นะคะเราก็จะไม่อยู่ในที่ที่แออัดนะคะเราก็ต้องปรับตัวเองนะคะใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์นะคะไม่ว่าจะเป็นโทรทัศน์ทีวีคอมพิวเตอร์มือถือที่เรามีอยู่นะคะใช้มันให้เกิดประโยชน์ 9 ประหยัดเก็บออมนะคะ10นะคะอยู่กับครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็จัดการกับความเครียดที่เกิดขึ้นภายในครอบครัวของเรานะคะใครที่ออกไปข้างนอกเราก็จะมีความการหวาดระแวงวันนี้ไปอยู่ตรงไหนมาอยู่กับชุมชนหรือเปล่าอยู่ในสังคมหรือเปล่าไปอาบน้ำก่อนนะคะเราคุยกันในแผนกของเรานะคะใครที่ไปอยู่ตรงไหนที่มีชุมชนเยอะๆนะคะกลับมาให้ฉีดแอลกอฮอล์ทั้งตัวแล้วก็เอาแมสออกนะคะทิ้งไปเลยนะคะแล้วก็เปลี่ยนแมสใหม่นะคะอันนี้เราก็จะปฏิบัติกันในภายในแผนกของเรานะคะ เราพยายามที่จะ ลดความเครียดนะคะภายในครอบครัวของเรานะคะแล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆนะคะตอนนี้อาจารย์ประสาทพงศ์นะคะก็ เลี้ยงปลากัดนะคะคลายความเครียดนะคะแล้วก็นำปลากัดมาแบ่งปันให้ลูกน้องนะคะเราทุกคนก็จะมีเหมือนกับมีปลากัดเลี้ยงนะคะมีต้นไม้มีปลากัดนะคะก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งนะคะ12นะคะปรับตัวตามสถานการณ์ต่างๆ เราเชื่อว่านี่เป็นคำแนะนำของมหาลัยมหิดลนะคะคณะแพทยศาสตร์ของโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจะต้องปรับตัวเองเราจะต้องคิดและแก้ไขชีวิตของเราและเดินกับมันไปด้วยความจริงนะคะ ที่พระเจ้าทรงโปรดประทานให้ผ่านพระวจนะของพระเจ้าพระคำของพระเจ้าในเช้าวันนี้หนุนใจเรานะคะแม้ว่าโรคระบาดนี้ยังอยู่ท่ามกลางชีวิตของเราแต่ให้เรามั่นใจในพระสัญญาของพระองค์ว่าพระองค์จะอยู่ท่ามกลางเรานะคะ ให้เรายอมรับในคำตัดของพระเยซูคริสต์ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นแน่นอนอยู่กับเราอย่างแน่นอน วันหนึ่งเราจะต้องสัมผัสกับมันนะคะ สองก็คือ เมื่อเกิดโรคระบาดแล้วนะคะ มันมีวาระของมันมันไม่ได้อยู่กับเราแบบยาวนานในที่สุดมันก็จะหมดไป สิ่งที่สองนะคะยอยักษ์ตัวที่สองนะคะยอมปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตเดิมๆของเราสิ่งที่เราเคยปฏิบัติความคุ้นชินต่างๆให้เราปรับเปลี่ยนนะคะมาใช้ชีวิตแบบ New Normal นะคะออกมาจากบ้านเราต้องสวมแมสป้องกันตัวเองแต่งตัวให้ครบชุดครบสูตรนะคะเพื่อที่จะปกป้องตัวเองนะคะรักษาชีวิตของตัวเองเอาไว้นี่เป็นพระวจนะของพระเจ้าที่ใช้ จากพระธรรมมัทธิวบทที่ 24 ข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 8 ได้เรียนรู้และศึกษาด้วยกันนะคะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะที่จะได้รับการหนุนใจให้เราอธิษฐานร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอการอวยพรที่มาจากพระเจ้าสำหรับตลอดวันนี้ในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ขอพระเจ้าทรงปกป้องบุคลากรทางการแพทย์ทุกๆโรงที่กำลังปฏิบัติงานอยู่ในขณะนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรเขาเหล่านั้น ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังเรี่ยวแรงให้แพทย์พยาบาลที่กำลังทำหน้าที่อยู่ดูแลผู้เจ็บป่วยก็ขอพระเจ้าส่งเสริมกำลังให้กับเขาเหล่านั้นด้วยพระบิดาเจ้าค่ะข้าพระองค์อธิษฐาน มอบโรงพยาบาลแห่งนี้ไว้ในการทรงนำที่มาจากพระเจ้าที่พระเจ้าจะอวยพรทั้งผู้เจ็บป่วยในขณะที่เข้าพักรักษาตัว ที่แอดมิดอยู่ในเวลานี้ขอการเยี่ยมเยียนที่มาจากพระเจ้าขอทูตสวรรค์ของพระองค์ทรงปกล้อมชีวิตของเขาไว้และขออวยพรแพทย์พยาบาลทุกคนที่จะมีสติปัญญาในการที่จะดูแลทุกเคสทุกกรณีที่เข้ามาพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าจะรับการบริการสิ่งใดก็ขอให้พระเจ้าทรงอวยพระพรพระบิดาเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานฝากตลอดวันนี้ไว้กับพระองค์และการไปมอบอาหารกล่องให้กับชุมชนด้วยก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาแล้วก็ไม่ให้ฝนตกขอพระองค์ทรงให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีขอฝากวันนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
พระเจ้าเป็นความรักประจักษ์ใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน คนลาคี อาเมน
ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะคะวันนี้ตลอดทั้งวันในการรับใช้พระเจ้าค่ะ